ครับผมก็สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ ผมก็ออกหาต่อนกนะครับ หลังจากนะครับผมห่างหายไปประมาณสักเกือบ1 เดือนเลยนะครับผม ก็มีออกบ้างนะครับ ฝนตกก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ก็เลยไม่ได้ เอาลงนะครับ นกป่าก็ยังไม่คึกนะครับ ผม ก็ช่วงนี้ ผม อยู่หมายเขางอแงนะครับ หมายเขางอแง หมายเขางอแงนะครับ ผมก็เอา นกต่อตัวหลักนะครับ เจ้ามีโชคนะครับ ผมแล้วก็นกต่อตัวใหม่นะครับนำเข้าค่ายมา2ตัวนะครับ แต่เอาออก1ตัวก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพะเนียดใบใหม่ด้วยนะครับ ผม ก็ตัวนี้2กุกแกม คูอ่าง2 3คำนะครับ เสียงเล็กนะครับ ผม ไม่รู้ว่าจะขันหรือเปล่านะครับเพิ่งเอามานะครับ ผมต้องเอามาเทสดูหมายป่าภูเขานะครับ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะครับ ผมอากาศดีนะครับ แดดขึ้นแต่เช้ามากนะครับ ตอนนี้6 โมงนะครับ ผม6 โมงเช้านะครับ แดดขึ้นเร็วมากนะครับ ก็นัดทีมงาน เขาน้อยปลวกแดงนะครับ ผมประมาณ 4-5 ท่านนะครับ ก็จะตามมาประมาณสักสายๆนะครับ ผมก็จะใส่รอแถวๆนี้ก่อนนะครับ ผมก็ โอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวนกไปใส่กันเลยนะครับ ผม ครับผมก็ตอนนี้ผมใส่นกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมใส่มีโชคนะครับ ผม พุ่มนี้นะครับ ต้นสูงๆหน่อยนะครับ ส่วนนกฝึกส่วนนกต่ออีกตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ พุ่มนี้นะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ ลองใส่เทสดูก่อนนะครับ ผม อาจมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ พอดีผมอยู่ มันติดถนนนะครับ ผม โอเคก็มาลุ้นมาติดตามนะครับ ก็ ขันทุกตัวแล้วนะครับ นกป่าก็ลอง ตอนใส่เสร็จน้ำนกป่าบินตีตะไลขึ้นนะครับขึ้นแล้วก็ขันอยู่โซนนี้ แล้วก็อยู่แถวบริเวณป่าปาล์มนะครับ ก็ยัง ไม่ขยับมาใกล้นะครับ ผมก็มาลุ้นมาติดตามนะครับสำหรับไม้แรกเช้านี้นะครับผม ครับผมก็ตอนนี้เวลา <coughs> 8 โมงเช้านะครับ ก็ ทีมงานนะครับ ทีมงานนัดกันครับ อาจารย์แม็กอาจารย์ยานะครับกำลังมานะครับผม ผมก็จะ น่าจะได้ ถ้าไม่ใส่ก็น่าจะย้ายหมายนะครับผมรอดูว่าอาจารย์แม็กกับอาจารย์ยาจะใส่หรือเปล่านะครับ ครับ วันนี้มาคนละคันเลยนะครับผม ป่าแตกนะครับดูหน้าจะป่าแตกนะครับวันนี้ ครับผมก็ตอนนี้ ย้ายมา หมายใหม่นะครับ คนละฝั่งลูกเขานะครับผม ผมใส่มีโชคนะครับ อยู่ในพุ่มนี้นะครับผม ส่วนนกต่อตัวใหม่ผมใส่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนอาจารย์แม็กอาจารย์ยาอาจารย์ดีนะครับ อยู่โซนนู้นนะครับผม เหยี่ยวเยอะนะครับ บินล่อนไปล่อนมา นกต่อก็ไม่ค่อย คันนะครับ กลัวเหยี่ยวนะครับผม พอใส่เสร็จนะครับ นกตีตะไลอยู่โซนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ เข้าร่วมหรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้เวลา9 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็มาลุ้นมาติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมว่า ใครจะมีแต้มนะครับ แต้มรวมจะได้กี่แต้มนะครับ โอเคครับผม ก็รอลุ้นไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับเสียง นกต่อตัวใหม่นะครับ ผม ติดแค่กล้องกับพเนียดนะครับ อาจจะ ได้ไม่ถึงชั่วโมงแบตน่าจะหมดนะครับ โอเค ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ครับผมก็ตอนนี้พักเที่ยงครับผม ก็อาจารย์แม็กกำลัง ทำกับข้าวนะครับผม ซอยจุนะครับ อาจารย์ยานะครับ ไล่ยุงครับผม ดังไฟไล่ยุงนะครับ ไล่ทั้งคนไล่ทั้งนกครับ อากาศดี อากาศดีนะวันนี้ แดด แรงมากนะครับวันนี้ ก็เมื่อเช้าใส่ไปสองไม้นะครับ ทั้งเจ้ามีโชคแล้วก็นก ตัวต่อตัวใหม่นะครับ มีนกป่าเข้ามาร่วมไม้หนึ่งนะครับผม แต่ไม่สู้นะครับ ก็ รอลุ้นคอนบายนะครับผม ตอนนี้ก็พักกินข้าวนะครับ พักนกนะครับผม บรรยากาศป่าภูเขานะครับ โอเคครับ เจอกันคอนบายนะครับผม ก็กินข้าว พักเที่ยงครับผม ครับผมก็ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับ ก็เก็บนกเรียบร้อยนะครับ ก็ คอนบ่าย เล่น ตัวละสองไม้นะครับ ก็มีนกเข้าร่วมนะครับ แต่ไม่ยอมลงนะครับผม
ราคาจะได้ถามมึง
นกต่อตัวใหม่ก็เล่นดีนะครับ แต่ก็นกป่ายังไม่ยอม สู้นะครับ
พอเราเห็นหลายแล้วคนก็
อาจารย์แม็กนะครับผมวันนี้หนึ่งแต้มนะครับผม สำหรับผมกับอาจารย์ยาก็แห้วนะครับ วันนี้ กินแห้วไปก่อนนะครับผม ประมาณสัก1 เดือนแล้วนะครับ ของผมนะครับ แห้วมานะครับ ตั้งแต่สงกรานต์นะครับผม
เป็นไม้ไหมเป็นไม้ไหม
คราวหน้าน่าจะ ไป
เป็นไม้น้องเงี้ยก็ได้
ตาม
เลาะเลาะเลาะ
หมายอื่นนะครับ
รถคันเดียวกันเลาะเลาะแหละไป
บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะครับ
พอมองได้ลงลงเลย
ก็เอา นกใหม่มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับผม ส่วนเรามีโชคก็เล่น ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ พอดีเปลี่ยน สลับพเนียดนะครับ ก็เลยยังไม่ชินนะครับผม โอเคเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผม เจอกัน EP ต่อไปครับผม